สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ครับเก็บตกนะครับ ราคางัวนะครับ วันอาทิตย์ที่หกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ตลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อนะครับเอา เดี๋ยวให้พี่พี่น้องไปชมน้ำกันนะครับ เป็นยังไงเนาะครับมื้อนี้นะครับไปเทศยังเนาะนี่ <laughs> เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอาฝากช่องนะครับ
ฝาก สวัสดีครับสวัสดีครับฝาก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 ช่องนั้นเนี่ยครับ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  งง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 แดงแดงนิดนะครับ ขอบคุณนะครับช่อง Sutthiwat Farm นะครับฝากช่องงัวแดงแรงเด็ดน้ำแนเด้อนะครับพี่น้อง นะครับ อ่าติดตามช่องผมนะครับมีการเลี้ยงน้ำด้วยนะครับ เมียผมกำลังกรอกน้ำอยู่
อ๋อน้ำยังครับ
น้ำดื่มธรรมดา
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมเอา ช่องงัวแดงเนาะ
ครับผม
นี่ครับเอา
ขอบคุณพี่น้องช่อง
เอฟซีช่อง สุทธิวัฒน์ครับสุทธิครับผม
สุทธิวัฒน์ฟาร์มนะครับ เจ้าของช่องเพิ่นรูปรอได้ครับออกกล้องไม่เคยอยู่ว่าเจ้าของช่องอ่ะ
แม่นวะ ออกเป็นบางเทื่
ว่า
อย่านก็จำได้เพิ่นว่า
ผมกับพิษนาไว้คือกัน
อ๋อ
ครับโจทย์หลาย
อ๋อ <laughs> โจทย์หลาย โจทย์หลายบ่มีจำเลยด้วยเป็นแต่โจทย์วะ ฮะ
ไปยังไงเนี่ยครับช่องสุทธิวัฒน์มื้อนี้
ก็ไร
ง่วงง่วงไปยังไง
มีถือมีแพงให้แดงไปก้อนเข้าว่า
บ้านบ่ครับ
เอองัวถือก็แพงให้แดงก่อนราคาเบาๆเลย
ราคาเป็นไงครับมื้อนี้
ตัวถือ
เบานี่คือเงินมันบ่
<laughs> เงินเบา
ใบพัน
<laughs> จกจกเบานี่เบาแวบเลยเหรอ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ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 สวัสดีครับ
ครับโอเคครับผมสวัสดีครับผม ไปต่อครับสันนี่ละ ช่องที่เด็ดเพื่อนเมื่อนี้นะครับช่องงัวแดงแรงเลียดนี่ครับ เดี๋ยวพาพี่พี่น้องนะครับสำรวจอัปเดตราคางัวไปต่อนำกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมื้อนี้นะครับ เอาไปต่อเพิ่งไปอย่างไรเอามื้อนี้ <laughs> เอา
ค่าเนี่ย
เพิ่งของเสียหยองเลยละบัดนี้ สร้างสีสันได้ตัวไหนอ้ายเหลือตัวไหน
สร้างให้อ้วนจนดังนะ
ไหนตัวไหนของอ้ายนี่
แน่นว่านั่นอีบนนั่นไปเอาอีบนนั่น
อ้าว งัวนี่บ่
ไปอีบน
เอาเดี๋ยวเบิ่งรอบสุดท้ายครับเก็บตกรอบเก็บตก นี่ครับแม่นี่เนาะ
สามหมื่นเจ็ดพัน
เอาแม่นี่นี่ครับ
แดดแดดที่โตนศาสตร์คนขายที่โตนศาสตร์
นี่ครับ โคกหางช่วงท้าย
สามหมื่น
ตัวนี้เปิดราคาไปหลายนะครับ นี่ครับสี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับแม่นี่ เป็นแม่สาวนะครับถ่ายสูงประมาณเมตร สามสิบปลายๆนะครับตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดพันบาท แม่บด อายุหลายนะครับตัวนี้
ปีกว่าครับมันได้เขียวด้วยครับ
ปีกว่าๆยังไม่ได้เขียวนะครับหน้าตา อืมนี่ครับเอาเพื่อมีใครสนใจสี่สิบเจ็ดห้องไว้ แม่โบดนี่ครับ
แม่วดสามสิบเก้าครับ
แม่โบดนี่สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับแม่โบดอืม ตัวนี้ผมมักอยู่ครับแม่โบด
แต่ว่ามันง่วงขังหลายเล็บหนาอยากเงาจักหน่อย
อ๋อ เล็บหยาตัวนี้แม่สาวกันบ่
แม่สาว
อ๋อคู่มือนี่ก็เอาไปเฮ็ดเอาเนาะ
ปีหน่อยๆ
เอิ้นเอิ้นสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเอานี่ครับเล็บ
เล็บไปถ่ายเพิ่นมึงเนี่ย หน่อยหนึงเล็บหลังบ่เป็นหยัง
เอิ้นสร้างมาเฮ็ดเอาเล็บคู่มือนี่ตัดเล็บคือคนนี่แหละ
งัวขังหลาย
ครับผมเอานี่ครับเปิดไว้สามสิบเก้า ต่อรองได้ความสูงใกล้เคียงกัน
สูงกว่าเกียบร้อยสี่ เกียบร้อยสี่สิบ
เกือบร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้ สามสิบเก้าตัวนี้นี่ครับ เพิ่นห้องไว้แม่โบด
โบด ครบเครื่อง
ครบเครื่องนี่ครับ เครื่องดำหูดำคอ
ให้ด่าคืนมึงเนี่ย
คอขาดำนี่ครับเดี๋ยวไล่เบิ้งก่อนนี่ครับคอขาดำหน้าตาดำ เส้นหลังดีนี่ครับเดี๋ยวเบิ้งลำตัว เบือเรื่องขวัญจับดีเพิ่นว่านี่ครับตัวนี้สามสิบเก้าเพิ่นห้องไว้ นี่ครับเครื่องเพิ่น เครื่องดำ เต้านมซีเนาะ เต้านมปกติเนาะครับเต้านมปกติดี
ย่างประกันตำนี้ครับ
ประกันตำนี้นี่ครับตัวนี้
มีแต่เล็บหน่อยหนึงหัวขังหลาย
ครับผม เอานี่แหละครับแม่นี่เปิดไปสามสิบเก้า นี่ครับต่อรองได้
มาเรียกเงา
เบอร์ติดต่อมีบ่ครับอยู่นี่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองหกแปด
สองหกแปด
สามเก้าสามสอง
สามเก้าสามสอง ครับ
มาเลยแต่กัน
ตะการครับผมเอามันมันครับผม ตัวนี้แม่กับลูกป่ะครับ แม่กับลูกหลายนะครับโคมนี่
สี่หมื่น
สี่หมื่นหกนะครับแม่ลูกสี่หมื่นหกพันบาท ลูกตัวแม่ย่างดี นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่แดงงามแห้งนะครับ ลูกเยอะเดือนนะพ่อนี่
ประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือนนะครับ
ประมาณเด็ก
ครับผมแม่ลูกเปิดไปสี่สิบ สี่สิบ
มันกระทบหกสิบกว่า
สี่สิบหกป่ะพ่อ
เออประมาณนั้น
เออสี่สิบหก คนขายก็ลงราคา สี่สิบหกนี่ครับตัวนี้เครื่องดำดี
เจอเท้าจะเจอ
นี่ครับสี่สิบหกคนขายลงราคา
ว้าย
คนขายลงราคา
นี่ผมดูต่อที่ไปไหนนี่สวนอยู่นี่
เออเพื่อจะขายสี่สิบ
สวนวะ
บ่ครับตัวนี้
คือว่าที่สอนนั่นน่ะนี่
อันจะเบิ่งไว้ สี่สิบหกกับตัวนี้ขออภัยน้ำนี่ครับ
งัวรักมากกันนะ
แม่ลูกสี่สิบหก
สีพวกงัวรักนี่
งวดราคา
งัวรักกันน่ะ
บ่ได้แยกเนาะครับเนาะนี่ครับแม่ลูกสี่สิบหก นี่ครับแม่จอยแน่นี่ครับลูกกับตัวที่สามที่สี่นะเบิ่งเอา
นี่ลูกสอง
อันพอมีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
บอครับ
บ่มีนะพ่อเนาะเอาเบอร์เสียหยองก็ได้
อ้ามเบิ้งหนังมัน
เอาเบิ่งของเสียหยองบัดนี้ นี่ครับ
โอ้ยนี่
ลูกของโหเฮ้
บ่แดงแต่แขว
เอ็นแยกบ่บัดนี้บ่แดงได้เขียว
แยกว่าแยกลูกมัน
บ่แยก กอดปานผู้สาวแต่บัดนี้เอาเบิ่ง
สีมันตาย
อ้าวนี่ครับ แม่ลูกคมนี่รับได้
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับลำโตแม่ ถ่ายสูงเมตรสี่สิบบวกครับตัวนี้นะครับ เครื่องดำดีพ่วงหางยาวนะครับแม่ลูก ขาแข็งเต่านมนะครับแม่เพิ่น
โทรมาแน่โทรมาเล่นก็ได้
นะครับกกหางช่วงท้าย
เอฟซีหยองเพื่อเสียโทรมาเล่นก็ได้
นะครับพ่วงหางช่วงท้าย
กันเองบ้านเฮาบ่ถือตัวครับ
แม่ลูกเจ็ดสิบเก้า
ต่อได้แปดบ้าน
ลูกแรกกับลูกสองนี่
ลูกสองตัวสามในท้อง
ลูกสองตัวสามผสมพ่อได้ไหมหรือผสมตัว
ยังไม่ได้สมคืนกับผสม
อ๋อยังไม่ได้ผสมคืนแล้วยังผสมนะครับพวกนี้
สมกับเพิ่มค่าเจ้าของไปนะ
อืมครับผม นี่ครับแม่ลูกเจ็ดสิบเก้าห้องไว้
ก็ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกนะครับหน้าตาแม่
แปดบ้าผม
แบบดำเลยขี้มอท่า
สั้นดีไหม สั้นดีสั้นดีโบร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดโทรนะครับ
สั้นดีเอา ครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์สองสามหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดหยองคอยเสียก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  คือเก่าครับ
คือเก่า
ก็ถือโตให้เห็นทักทายได้
ว่าถือตัว ไปทักทายได้นี่ครับเอา
ถ้าไปซื้อมาให้ก็ได้คนนี้ให้ได้
เสียหยองเฮานี่ครับผม เอามันมันเข้าไปนี่ครับ นี่เราหลอบเก็บโต๊ะเฮาก็สร้างสีสันไปนำนะครับเด้อ
ดังย้อนหยองอีกแล้วดังไรไหน
นี่ครับ ครับผม
เอาเอฟซีหยองไหนนะครับหยองมาเอฟซีไหน
นี่ครับ หยอง ครับผม เอานี่ครับเหลือสองสาวสองแม่ แม่แยกลูกบ่ครับแนวนี้ นี่ครับถ้าท่านไหนติดตามหาแม่แยกลูกมาตัวแรกไลฟ์นะครับผมราคา
ราคาเดียวกันกับสามสิบสองครับ
สามสิบสอง นะครับแม่แยกลูกมานะครับลำตัว สาวไทยสามหมื่นสองพันบาท สูงประมาณเมตรสามสิบห้าครับเด้อถ่ายเพิ่นนะครับเครื่องดำดี พ่วงหางยาวตัวนี้แม่แยกลูก สามสิบสองซ้ำกัน
แยกลูกคือกันครับ
ตัวนี้ก็แม่แยกลูกสามหมื่นสองพันบาทคือกัน ต่อรองได้ กับหน้าตาลำโตขาแข็งเรียบ สามหมื่นสองพันบาทนะครับแต่ละตัว อ่าเดี๋ยวเบิ่งลำตัวอีกด้านหนึ่งนะครับลำตัว พ่วงหางขาแข็ง อันนี้ช่วงท้ายไม่มีตำหนิอีหยังเนาะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้พ่วงหางเพิ่น ไม่มีตำหนิอีหยังครับแต่ละตัวนะครับ ตัวละสามสิบสองซ้ำกันนะครับ ช่วงนี้เพิ่นเริ่มทยอยเก็บงัวแล้วอาจสิงัว นี่ครับรอบเก็บตกก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แม่แยกลูกสามสิบสองสามสิบสอง นะครับความสูงก็ใกล้เคียงกันนะครับเพื่อมีผู้ใดมัก แบบแยกลูกมานะครับแต่ละตัวนมยังต้องแรงต้องแรงอยู่เนาะ นมเพิ่นแยกลูกมากำลังนมเหี่ยว ครับฝากเบอร์โทรไปได้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
สี่สี่แปดเก้าครับ
สี่สี่แปดเก้า อำเภอตะการเฮา
อำเภอตะการครับ
ครับผมนะครับเอามันมันครับผม นะครับสี่สิบเอ่อสามสิบสองสามสิบสอง นะครับแต่ละตัวเพื่อมีผู้ใดสนใจครับเด้อ นะครับพวกนี้นี่ครับ เอารอบสุดท้ายครับรอบเก็บตก เดี๋ยวเดินมาทางผีนะครับ เพื่อเราพ่อ นี่บอกพ่อ
อืม
อ่าเดี๋ยวเบิ่งของพ่อเพิ่นตัวนั้นเจ้าของอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยตัวนี้แม่กับลูกนะพ่อเนาะ
เออไล่ลูกเพิ่นเพิ่นนะ
ลูกแม่อีละ
ไทยเอา
ละ แม่ลูกลูกโต
ตัวเมีย
โตแม่ย่างดีห่วย โคมนี่ร้านได้ครับผม
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น
เจ็ดสิบบ่ เอาเพิ่นห้องไว้เจ็ดสิบเพิ่นว่านี่ครับ นี่ครับแม่ลูกนี่ครับลูกตัวแม่ เปิดราคาไปเจ็ดสิบพอดีนะครับ ไปลบมาแล้ว นี่ครับลูกคนเอานอนลงแล้ว
อืมนอนนอนอีกแล้ว
<laughs> นี่ครับ ลูกหนังหนาตะสะเลยนะครับแม่ลูก แม่กระสูงมันเม็ดสามสิบสามนะครับ เป็นมาเจ็ดสิบเท่าเรื่องเป็นห้องไว้ก็ค่อยๆเลือกเอา ค่อยๆเลือกค่อยพิจารณาเบิ่งนะครับ ลูกตัวแม่ย่างดี นะครับโคมนี่นะครับโอ้ฝุ่นเริ่มหลายแล้วครับแต่ค่อยกลับแล้ว ตัวนี้แม่นบ่พ่อตัวนี้เหลือตัวเดียวหรือโคมเดียวนี่บ่ ฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อมีบ่
นี่
ฝากไว้นะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
สาม
สาม
ศูนย์
ศูนย์
สามสาม
สามสาม อำเภอใดครับผม
เพื่อเดช
อำเภอเดชอุดม ครับผมเอามันมันครับพ่อนี่ครับ แม่ลูกเจ็ดสิบเพิ่นว่าโอ้เหยียบเก้าระเบิดพร้อม นี่ครับตัวนี้โคมนี่นี่ครับแม่ลูกเจ็ดสิบนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศเท่า เริ่มทยอยเก็บกันแล้ว อยากเมื่อแล้วกันว่า เอา บุกส่วนเท่ารอบสุดท้ายแล้วครับ รอบเก็บตกครับเด้อ หัวสาวหัวไทย ผสมผสานกันไป เอาเหลืออยู่ตัวนี้ เอาเดี๋ยวเบิ่งแม่สาวอีก แม่สาวครับ หลายไหนครับแม่นี่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันบาท อย่าดื้ออีหลายอย่าดื้อนี่ครับ
อ่าบางคนอ่ะ โอ้โหยังไม่ติดทำทาน
นี่ครับ สามหมื่นห้าพันบาทครับแม่นี่
ไม่เห็นอีห่าเลย
อืม แม่สาว สามหมื่นห้าพันบาทครับถ่ายสูงประมาณเมตรสามสิบ ห้าครับบ่เกินนี่ นี่ครับ สามหมื่นห้าพันบาท แม่ลูกบ่ตัวนั้นแม่นบ่ โคมแม่ลูกหลายไหนครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้ากันลูกตัวเถิกนี่เนาะ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อนี่ครับ
ผมยังหกหมื่นกว่า
อืมแม่ลูกหกหมื่นกว่า หกหมื่นกว่าตัวนั้นเลยครับ
นั่นละหกหมื่นกว่า
อืมคือกัน นี่ก็แม่กับลูกบ่
ลูกสาว
ลูกสาวเนี่ยหกหมื่นกว่า ถือตัวละสามสิบส่วนดิ
หกหมื่นห้า
โคมนี่หกสิบห้าเจ้าพ่อลูกเพิ่นขายบ่ครับนี่
ลูกก็สามห้า
ลูกสามสิบห้าแม่ก็สามห้า นะครับต่อรอง <laughs> ต่อรองได้นะครับแต่ละตัวเอามันจะตัวครึ่งขัง นะครับตัวละสามสิบห้าแม่บวชพุ่นละ
แม่บนหันสองหมื่นเจ็ด
แม่บวชสองหมื่นเจ็ดเจ้าใจหน่อยเนี่ยบัดนี้
จังหวัดสุรินทร์
ตัวนี้ของเพิ่นเนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับของเฮา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับสำหรับท่านที่มักนะครับสาวไทยแม่ลูกแม่สาวก็มี นะครับเอามันๆครับผมนี่ครับ
สาวหนึ่งสามห้า
แม่สาวสามห้านี่ครับตัวนี้ เริ่มทยอยเก็บกันแล้ว เป็นยังไงครับมื้อนี้ บ่ผ่านอย.บ่
บ่บ่บ่
บ่ผ่านมื้อนี้นี่ครับ
เอาได้เยอะหน่อย
เอาไปต่อครับผม นี่ครับบรรยากาศเริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เบิดแล้วบ่ครับผม เลขตัวครับวันนี้ <laughs> นี่วะ
ตัวเดียว
ฮะ
ได้ขายตัวเดียวมื้อนี้
อืมเอาตัวนี้อะไรไปนะครับผม
ตัวนี้หกสิบแปด
หกสิบแปด
ครับ
ผสมหรือยังเนาะ
เอ่อผสม น้อยๆเพราะว่ามั่นใจจักติดบ่ติด
ผสมแล้วแต่ยังบ่มั่นใจเนาะนะครับตัวนี้เปิดไปหกสิบ แปด หกสิบแปดนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆ ถ่ายสูงเมตรสี่ห้าบวกครับแม่นี่นี่ครับ ในเรื่องโครงสร้างครับเด้อแม่นี่ แม่สาวเนาะพอผสม
แม่สาวแม่
ผสมไปแล้วก็ กับแม่นี่
อ่านี่แม่ลูกคมนี่แสนสอง
นะครับ ตัวใดแม่ลูกตัวใดนั่นนี่แม่ตัวนี้ลูก แสนสอง
ครับแสนสอง
นะครับอันนี้แม่เพื่อนอันนั้นลูกเพื่อนกำลังแยกบ่เรื่องไหน
กำลังกำลังมาต่อรองราคา
อืมกำลังต่อรองราคากัน นะครับแม่ลูก อืม คุณขึ้นหลายแต่ไป <laughs> แม่ลูกแสนสองกำลังต่อรองกันโอ้
ยัง
นี่ครับ อันนี้ลูกเพื่อน แม่กับลูกนี่ครับโคมนี่ เห็นแม่เพื่อนกำลังต่อรองกันอยู่ทางแม่กับลูก ตัวนี้ทางผุนบ่ใหญ่ๆผุนบ่ มามาเบิ่งทางผีบ่นี่ต่อ รอบสุดท้ายแล้วครับเด้อรอบเก็บตกเฮา เอาตัวสูงก่อนกันเลยครับ ตัวนั้นก่อนกันเลย
ตัวสูงเนี่ย
ครับ
ตัวสูงนี่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพอดี
ครับ
สูงกับเมตรห่วยเกือบเมตรเจ็ดสิบ
นี่แหละสูงครับ
เมตรหกสิบบวกครับแม่นี่สูงใหญ่สูงยาว ท้องว่างครับเรื่องไหน
ครับครับท้องว่าง
ท้องว่างนะครับเจ็ดสิบพอดี นะครับแม่ใหญ่สูงยาวเขาดีสูงเมตรหกสิบบวกครับตัวนี้ เอาตัวนี้ครับตัวต่อมาเลยทางผีเขา
ตัวนี้ เกือบไปห้าสิบครับ
ห้าสิบนี่ครับตัวนี้เปิดไปห้าสิบพอดี สูงเมตรสิบหากันนะครับแม่นี่ เอาราคาไผ่หมักนะครับตัวนี้ท้องว่างกัน
อันนี้
เป็นแม่เดียวป่ะ
ซื้อน้ำเพิ่นมาเพิ่นว่าแม่เดียวเพิ่นว่าไข่ห้าเดือนแต่ก็บ่มั่นใจบ่ได้
อืม อ๋อครับผมยังไม่ได้ตรวจเนาะ
ครับยังยังบ่ได้ตรวจครับ
ครับผมตัวนี้เพิ่นว่าอันนี้ห้าเดือนเอายังไม่ได้ตรวจห้าสิบเดี๋ยวไปเบิ่งแม่พุ่นบัดนี้ คอยไล่เบิ่งคอยเลือกเลือก
แม่นี่ก็เจ็ดสิบเดือน
ไปเจ๊ไปเรียนมาพุ่น
เจ็ดสิบเดือน
ครับแม่นี่เจ็ดสิบกันนะครับลำโต นี่ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับสูงเมตรห้าสิบบวกครับแต่ละตัวเจ็ดสิบเพื่อกัน ห้องไว้ครับหน้าตา
แม่นี่
เอานี่ครับแต่ละตัวค่อยเลือกค่อยพิจารณาเอานะครับเด้อเดี๋ยวแม่สูง ตัวนี้ร้ายไม่ได้ครับตัวนี้
แม่นี่เปิดไว้เจ็ดสิบไข่ไข่ไข่
ทอง ทองเจ็ดเดือนครับแม่นี่
ท้อง
แลมโบ้เลดแลมโบ้เจ็ดเดือนเนาะ
แลมโบ้
ประมาณ
เอ่อคลอดคลอดคลอดยี่สิบหกกุมภาเฮ้ยพฤษภาคมหกห้า วันคลอด
ก็สิประมาณหกเจ็ดเดือนเนาะ
ประมาณหกเจ็ดเดือน
เปิดไว้เจ็ดสิบครับ
ครับครับ
นี่ครับเปิดแม่นี่ก็เจ็ดสิบ อันนี้ราคาเบื้องต้นครับเด้อสูงกับเมตรสี่ห้าบวกครับเจ้าตัว
ประกันท้องประกันท้อง
ประกันทองตัวนี้ตัวได้อีกครับตัวพุ่นบ่
ตอน
อืม
นั้นเปิดไว้แปดสิบ
เดี๋ยว ตัวนี้แปดสิบ
ท้องท้อง
ทองเจ็ดเดือนครับแม่นี่
ท้อง
ตัวนี้ เปิดไปแปดสิบ
ราคาจะจำข้อไว้นี่ก็ได้
ครับผม
หลายเดือนแล้วถ้าจำข้อไว้ได้หลายวัน
ทอดอดเนาะ
ครับ
เครื่องดำทุกตัวนี่ครับถ่ายสูงประมาณเมตร สี่ห้าบวก เปิดไปแปดสิบ นี่ครับเมื่อนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผมเหลือตัวใดอีกบ่
แม่แดงทั้งหมดเนี่ย
เหลือตัวโอ้ตัวแดงๆผมเดี๋ยวยางไปเบิ่งเอาฝากเบอร์โทรก่อนนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สามหกแปด
สามหกแปด
ศูนย์หกสามศูนย์
ศูนย์หกสามศูนย์
สามหนวดฟาร์มครับ
ป๋าหนวดฟาร์มครับผมไปเบิ่งแมงแดงสุดท้ายเฮาสั่น เดี๋ยวอ้อมทางไหนเอาถ้าไปทางพี่ กลับเอาของป๋าหนวดรอบสุดท้ายแล้วครับ <laughs> ลูกแม่อีหลาลูกแม่รอบสุดท้ายแล้ว ลูกอีหลาใหญ่ยักษ์ใหญ่
ไปหาแหลกกันให้เขาก่อนจะได้หมัน
อีหลายักษ์ใหญ่
แม่นี่ก็เจ็ดสิบกันครับ
นี่ครับหน้าตาป้าดนี่ครับขึ้นใหญ่ก็เถอะเจ็ดสิบกันเนาะ
ครับ
แม่เดียวกันบ่ครับ
แม่เดียวครับ
อืมนี่ครับกกค้างช่วงท้าย
เอ่อเพิ่นผสมหลอดมาได้เมื่อกี้มื้อเพิ่งเพิ่งผสมหลอดมา
อืม เพิ่งผสมมาเนาะ กับเบิ้งลำโต โอ้ใหญ่แห้ง นี่ครับแม่นี่เปิดไว้เจ็ดสิบเพื่อกัน พึ่งผสมมา นี่ครับพึ่งผสมมา สม นี่ครับพึ่งผสมมาเพิ่นว่าผสมหลอดนั่นล่ะเพิ่นว่า ลำโตขาแข็งเรียบ
หลายจำบ่ได้ครับบ่บ่มา
นี่ครับหน้าตา เอาแม่นี่นี่ครับเบอร์โทรตามนั่นเนาะเบอร์โทรเบอร์เก่า
ครับ
ครับผม
ครับตามมาเรื่องนั่นแหละครับ
เอามันมันครับผมนี่ครับ เบอร์โทรนี่ครับบรรยากาศเฮา นี่ครับบรรยากาศรอบสุดท้ายกำลังทยอยเก็บงัวเก็บควายกันเก็บงัวครับนี่ครับ ครับเริ่มเบาบางแล้วนี่ครับเอา สำหรับคลิปเก็บตกกับฝากไว้เพียงสนิทก่อนครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับขอบคุณครับ